นี้จะนำความรู้นะคะนะจากที่ได้ศึกษาจากผู้รู้ต่างๆ รวมถึงหนังสือที่ขายดีนะคะของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาได้พูดถึงหลักการการลงทุนแบบ เขานะคะ ก็คือการลงทุนแบบ VI นั่นเอง เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้เคล็ดลับของ วอร์เรนนะคะ เรามารู้จักนะคะนะว่าเขาคือใครนะคะ เขาเป็นชาวอเมริกันนะคะ เขาอยู่ที่อเมริกานั่นเอง และเขาเป็นมหาเศรษฐีค่ะ หรือนักลงทุนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกติด1ใน 5 นั่นเองนะคะ ด้วยประสบการณ์การลงทุนของเขานะมากกว่า 50 ปี ซึ่งเขาลงทุนนะได้กำไรติดต่อกันถึง 50 ปีจากหลักการลงทุนแบบ VI นั่นเองนะคะนะซึ่งหลักการของเขาเนี่ยแหละค่ะนะก็เป็นต้นแบบให้กับนักลงทุนไปทั่วโลกนะคะ หนังสือที่เขาเขียนนะคะก็โด่งดังไปทั่วโลกเช่นเดียวกัน วันนี้ดิฉันก็นำนะคะนะจากหนังสือที่อ่านนะคะและ นะสิ่งที่เอามาทดลองใช้กับตัวเองด้วยในการลงทุนในระยะเริ่มแรกหรือจากอาชีพ นักลงทุนมือใหม่นั่นเอง วันนี้ก็นำประสบการณ์นะคะและข้อคิด ของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะมาแบ่งปันทุกท่านค่ะนะสิ่งแรกค่ะที่เขาตอกย้ำหรือที่เขาเน้นย้ำเสมอการลงทุนให้เราเน้นการลงทุนแบบพื้นฐานนั่นเองนะคะก็คือเน้นหุ้นที่มีคุณภาพที่ดีนะคะนะหรือนะเน้นคุณค่าของหุ้นที่เราจะลงทุนเป็นหลักนั่นเองนะคะเพราะสิ่งนี้สำคัญมากค่ะอย่างดิฉันเองเริ่มต้น ซื้อหุ้นนะซื้อหุ้นเริ่มแรกก็เน้นดูจากหุ้นพื้นฐานดีเลยเพราะมันสำคัญค่ะถ้าหุ้นพื้นฐานดีไม่ต้องห่วงว่าเราจะขาดทุนเพราะอะไร เมื่อเราเข้าไปซื้อในหุ้นนั้นย่อมมีคนเล่นเยอะนั่นเองมีคนลงทุนเยอะนะและมักจะมีวอลุ่มที่ดีด้วยนะคะนะเวลาเราเข้าไปนะคะเราก็ยังจะสามารถขายได้และหุ้นมันมักจะนะมีแนวโน้มขาขึ้นเสมอนั่นเองนะคะและนะหุ้นพื้นฐานดีมักจะมีกิจการที่ดีนะคะและมักจะเป็นกิจการที่นะคะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองหรือนะมีความมั่นคงนั่นเองนะคะนะนั่นคือข้อแรกค่ะนะวิเคราะห์ปัจจัยหุ้นนั่นเองนะคะนั่นคือสิ่งที่นะนักลงทุนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะที่เขาให้ไว้นะคะนะก็คือดูจากพื้นฐานหุ้นนั่นเองนะคะหุ้นที่ให้คุณค่าหรือหุ้นที่มีคุณค่านั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะนะสิ่งสำคัญที่เขาให้ต่อไปนะคะนะก็คือเราต้องรู้เทคนิคบ้างนะคะนะแต่ไม่ต้องลึกนะคะเทคนิคในการดูกราฟต่างๆนั่นเองนะคะจุดที่เราจะเข้า ซื้อนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องรู้ข้อที่ 2 ค่ะ รู้เทคนิคในการดูกราฟนะคะ หรือ volume ต่างๆนะคะ เพื่อให้เรารู้นั่นเองแนวโน้มของตลาดหรือแนวโน้มของหุ้นนั้นจะมีทิศทางไปทางไหนนั่นเอง และรู้ถึงจุดซื้อจุดขายของเรานั่นเองนะคะ และที่สำคัญเวลาเราจะเข้าซื้อ เราต้องเข้าซื้อจุดนะคะ จุดที่มันเป็นจุดนะที่ต่ำนั่นเอง low นั่นเองนะคะนะแต่ก็ยังไงก็ต้องดู ศึกษาเทคนิคนะการดูกราฟนะคะเทคนิคจุดซื้อจุดขายดีๆค่ะ นั่นคือข้อที่ 2 ค่ะ ศึกษาเทคนิคนะคะ รวบรวมนะคะนะพฤติกรรมต่างๆค่ะ ในการศึกษาวิธีการศึกษานะคะ รวบรวมเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการดูพฤติกรรมของผู้คนอย่างเช่นนะคะนะ volume นะคะแท่งเทียนนะแท่งเทียนนั่นเองกราฟนะคะและก็นะ bid offer นั่นเองที่คนสั่งซื้อสั่งขายมันเกี่ยวข้องกับนะ มันเกี่ยวข้องกับ volume มันเกี่ยวข้องกับกราฟมันเกี่ยวข้องกับ จำนวนคนนั่นเองนะคะ เพราะมันจะสื่อว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีแนวโน้มเป็นแบบไหนได้นะคะ มันก็จะส่งต่อไปที่กราฟที่เราเห็นนะคะ นักเล่นหุ้นหรือนักเทรดที่ดูในเรื่องของเทคนิคเป็นหลักเขาก็มักจะดูในเรื่องของกราฟนั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อที่ 2 ค่ะเราต้องรู้นะคะ วิเคราะห์เรื่องนะวิเคราะห์เรื่องพฤติกรรมของนะอุปกรณ์นะเทคนิคต่างๆ นั่นเองพฤติกรรมจากนะกิจกรรม พฤติกรรมจากกิจกรรมการซื้อการขายต่างๆ นั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 3 เราต้องรู้เรื่องจิตวิทยาในการเล่นค่ะนะข้อที่ 3 นี่นะเขาเน้นย้ำค่ะผู้รู้ต่างๆ โดยเฉพาะนะคะดิฉันได้มาศึกษาหุ้นในต่างประเทศนะคะ หุ้นในอเมริกานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็อยู่ระหว่างการเรียนรู้สิ่งหนึ่งค่ะที่ได้จากผู้รู้ต่างๆ และคนที่สอนนะคะ ในอเมริกาสอนเหมือนคนไทยเลยค่ะ สอนอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ศึกษาพฤติกรรมคนค่ะนะพฤติกรรมคนก็คือจิตวิทยาอย่างหนึ่งค่ะว่าเราอย่าตกหลุมนะอย่าตกหลุมนะพฤติกรรมบางพฤติกรรมค่ะ ไม่งั้นเราจะไปอยู่ยอดดอยค่ะ หรือไปซื้อราคาที่ไม่เหมาะสมนั่นเอง หรือซื้อในราคาที่สูงเกินนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยข้อที่ 3 นะคะ สอนเหมือนกันคนไทยต่างประเทศ สอนเหมือนกันหลักการดูจิตวิทยารู้นะคะเขาเรียกว่าวิเคราะห์จิตวิทยาของมวลชนค่ะ วิเคราะห์จิตวิทยาของผู้ลงมาเล่นในหุ้นค่ะ หรือเกมในตลาดหุ้นในหุ้นตัวที่เรากำลังจะเข้าไปซื้อนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเรามีหุ้นหนึ่งตัวเราก็ต้องวิเคราะห์พฤติกรรมของหุ้นตัวนั้นค่ะ เขาเล่นกันแบบไหนดูจาก volume ดูจากกราฟดูจากนะคะ bid offer ที่เขาซื้อเขาขายนั่นเอง เพราะมันสื่อถึงพฤติกรรมคนค่ะ พฤติกรรมก็คือจิตวิทยาที่เขาส่งซื้อส่งขายที่เขาวางนะ วางตั้งแต่นะคะ bid และ offer เขาวางแบบไหน วางหนาวางบาง วาง นะการวาง bid และ offer นี่มันคือจิตวิทยาหมดนะคะ นั่นคือข้อที่ 3 ค่ะ เราต้องรู้เรื่องจิตวิทยาในเรื่องของนะ volume ในเรื่องของกราฟในเรื่องของนะมวลชนต่างๆ นั่นเอง หรือคนไทยเราเรียกว่านะคะนะคนไทยเรา จะมักจะเรียกว่าเจ้านั่นเองหรือนะคะผู้ที่ซื้อหุ้นหรือนักลงทุนที่มีหุ้นจำนวนมากๆนั่นเองนะคะนะคนที่มีหุ้นมากคนที่มีเงินมากมักนะคะนะมีได้เปรียบคนที่เป็นนักเล่นหุ้นนะมือใหม่หรือว่านะคะไม่มีความรู้ต่างๆ หรือเงินจำนวนน้อยๆ และเมื่อเราเงินน้อยเราไม่มีความรู้เรามักจะเป็นนะเหยื่อนั่นเองหรือที่เราเรียกกันว่านะคะเม่าต่างๆ นั่นเองทำไมเราถึงเป็นเม่าถ้าวันนี้เราไม่อยากเป็นเม่าเราต้องมีความรู้ค่ะ เราจะเลี่ยงความนะเลี่ยงความเสี่ยงได้นั่นเองและจะไม่ตกนะตก จะไม่ติดกับดักราคานั่นเองนะคะนะไม่ติดดอยนั่นเองนะคะนะฉะนั้นคนไทยเรามักจะเรียกเม่านั่นเอง <laughs> ถ้าเรานะคะเป็นเหยื่อเราก็จะกลายเป็นเม่านะคะนะบินเข้าไปติดกับดักของนะนักลงทุนรายใหญ่ค่ะ หรือจะเรียกว่าเจ้ามือก็ได้ นั่นคือวงการคนไทยเราเรียกว่าเจ้ามือที่เขา วางหมากไว้ตาม bid offer นะคะ และก็มันแสดงออกมาเป็นกราฟให้เราเห็นนั่นเองนะคะ ฝรั่งเขาก็มีการสอนเหมือนกันค่ะฝรั่งนะคะ อย่างวันนี้ดิฉันก็ศึกษาจากฝรั่งที่เขาสอนเรื่องการเล่นหุ้นเทรดหุ้นเหมือนกัน ข้อนี้สอนเหมือนกันค่ะ เรื่องพฤติกรรมของคนค่ะในการเล่นหุ้นนั่นเองนะเขาเรียกว่าจิตวิทยาการเล่นหุ้นนะคะของมวลชนนั่นเอง นั่นคือข้อที่ 3 ที่เรานะนักลงทุนเราต้องศึกษาและเราต้องรู้ทันเกมการเล่นหุ้นค่ะนะข้อที่4นะเราจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ผู้รู้ผู้ประสบความสำเร็จแบ่งปัน เหมือนเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือการวางแผนและวางเป้าหมายการ ลงทุนของเราค่ะว่าเรานะจะลงทุนแบบไหนนะคะ ซึ่งการลงทุนนะคะมีด้วยกันนะคะที่ดิฉันคัดมานะด้วยวิธีการหลักๆนะคะ 4 แบบนั่นเองลงทุนระยะสั้น ลงทุนระยะกลางและระยะยาวค่ะนะคนไทยเรายังมีอีกแบบหนึ่งค่ะก็คือ short term นั่นเองหรือ short trade รายวันนะคะระยะสั้นมากเขาเรียกว่านะลงทุนแบบเสี่ยงเยอะหน่อยนั่นก็คือการเล่นแบบเทรดรายวันของคนไทยเราจะมีประมาณ 4 แบบนั่นเอง แต่ของฝรั่งนะที่เขาเล่นกันก็ประมาณอยู่ 3 แบบค่ะ สั้นนะสั้นกลางนะและระยะยาวค่ะ ส่วนสั้นเนี่ยมันรวมถึง Short นะเป็นการเล่นแบบ short term หรือว่าจะเรียกว่า day trade รายวันก็ได้นะคะเหมือนกับคนไทยเราเหมือนกันนะคะนะนั่นก็คือนะคะวิธีการเล่นของเรานั่นเองนะซึ่งเราจะต้องวางแผนค่ะส่วนข้อที่4เนี่ยเราจะต้องวางแผนการเล่นของเรานะคะหรือการลงทุนของเราว่าเราจะลงทุนแบบไหนบ้างใน3แบบหรือ4แบบนี้นะคะนะถ้าเพื่อที่เราจะได้แบ่งนะแบ่ง เปอร์เซ็นต์ของวงเงินที่เราจะเล่นนั่นเองนะคะตามแผนส่วนข้อที่5นะคะการป้องกันความเสี่ยงข้อที่5นั่นก็คือการนะคะนะ ลงทุนนะคะกระจายการลงทุนนั่นเองอย่าไปลงทุนเพียงแค่1หุ้นและลงแบบ 100% อันนี้ดิฉันได้ความรู้มาทั้งคนไทยและต่างประเทศนะคะต่างประเทศเนี่ยก็สอนเหมือนกันว่าให้กระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุนในธุรกิจที่หลากหลายค่ะอย่างธุรกิจในอเมริกันที่เห็นได้ชัดเขาแยกไปถึง11ประเภทในกลุ่มอุตสาหกรรมหรือกลุ่มนะประเภทของธุรกิจนะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ประมาณ11ประเภทค่ะนะซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นประเภทของการก่อสร้างหรือวิศวกรรมนะคะและประเภทของการบริการให้บริการต่างๆอย่างเช่นแบงค์นั่นเองนะคะแบงค์นะคะหรือบริการ โทรศัพท์ต่างๆนะคะนะก็เขาก็จะแบ่งกลุ่มนั่นเองนะคะนะ ซึ่งก็มีประมาณ11ประเภทนั่นเองซึ่งเราสามารถนะคะกระจายความเสี่ยงของเราไปในธุรกิจนะในหุ้นที่หลากหลายธุรกิจโดยให้เรามุ่งเน้นธุรกิจหุ้นที่ยังเติบโตและยังอยู่ในกระแส มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่เป็นหุ้นที่ตกกระแสค่ะหรือหุ้นที่มันไม่อยู่ในเทรนในยุคนี้แล้วนะคะนะอย่างเช่นของคนไทยเรานะคะนะ กล้องนะคะถ้าเป็นกล้องแบบใช้ฟิล์มมันก็ไม่ทันสมัยไม่อยู่ในกระแสแล้วถ้าหุ้นตัวนั้นหรือธุรกิจนั้นเนี่ยยังมีการทำธุรกิจแบบเก่ายังนะมีการทำธุรกิจกล้องนะแบบนะคะใช้ฟิล์มนะคะมันก็แน่นอนค่ะธุรกิจก็ไปไม่ได้นะคะนะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกธุรกิจหุ้นที่มันยังอยู่ในเทรนอยู่ในกระแสนะหรือมีการวิวัฒนาการนะคะมีการ พัฒนาธุรกิจด้วยนั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะข้อที่5นะคะกระจายความเสี่ยงด้วยการไปลงทุนในธุรกิจที่หลากหลายและอยู่ในเทรนธุรกิจที่เติบโตค่ะนะนั่นคือข้อที่5นะคะนะที่ดิฉันนำมาแบ่งปันนี่คือ5ข้อหลักๆค่ะที่ นักลงทุนมือใหม่ทุกคนต้องรู้ค่ะนะนี่คือสิ่งที่ดิฉันนำมาแบ่งปันสำหรับคลิปนี้ค่ะ